ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนองานไม่ง่าย เกร็ดการดวลกันของฟอเรสต์ปะทะลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลจะป้องกันตำแหน่งจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งดูผิวเผินแล้วนี่ควรจะเป็นโปรแกรมที่ไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเขา หลังจากตอนนี้หงส์แดงกำลังมีฟอร์มโดยรวมที่ยอดเยี่ยม ต่างกับเจ้าถิ่นที่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนน อย่างไรก็ตามในเกมฟุตบอลนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ และที่ผ่านมามันก็มีเกร็ดบางอย่างที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยเป็นใจสำหรับลิเวอร์พูลในการเจอกับฟอเรสต์ด้วยทำให้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์จะประมาทเกมนี้ไม่ได้เป็นอันขาด เก็บทั้งไปและกลับ อย่างที่รู้กันดีว่าในนัดแรกที่เจอกันของฤดูกาลนี้นั้นลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ ซึ่งหากวันเสาร์นี้พวกเขาเก็บ สาม คะแนนได้อีกมันก็จะทำให้นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งเก้าแปดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า ที่ลิเวอร์พูลพิชิตฟอเรสต์ได้แบบทั้งเหย้าและเยือน ซิตี้กราอาถรรพ์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่บางครั้งทีมที่ไม่ได้มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากจะพลิกล็อกเอาชนะทีมใหญ่ของประเทศได้ หากพวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเอง แต่สำหรับฟอเรสต์แล้วนั้น พวกเขามีผลงานดีเป็นพิเศษเวลาที่ได้ต้อนรับลิเวอร์พูลเพราะทัพเจ้าป่าไม่แพ้ในเกมลีกที่บ้านของตัวเองมากถึง สิบสาม นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว เมื่อต้องเจอกับหงส์แดงแบ่งเป็นการชนะ หก เกมกับเสมอ เจ็ด หน นั่นทำให้ตอนนี้โปรแกรมบุกไปเผชิญหน้ากับฟอเรสต์เป็นเกมเยือนที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บชัยชนะได้มากที่สุด หากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีก และหากนับรวมกับสมัยที่ลีกสูงสุดใช้ชื่อดิวิชั่นหนึ่งเข้าไปด้วยแล้วนั้น นี่ก็เป็นโปรแกรมนอกบ้านที่พวกเขาไร้ชัยติดต่อกันมากที่สุด หากนับเฉพาะการเจอกับทีมจากลีกสูงสุดด้วยกันโดยเป็นรองเพียงช่วงที่ไม่เคยชนะอาร์เซนอลในการเยือนที่นั่น สิบแปด นัดติดต่อกัน ระหว่างปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ถึง หนึ่งเก้าสองแปด เพียงครั้งเดียว ในทางตรงกันข้ามสำหรับฟอเรสต์แล้วนั้นลิเวอร์พูลถือเป็นหนึ่งในทีมที่พวกเขาไม่แพ้มากที่สุด เมื่อได้เปิดบ้านเจอกับอีกฝ่ายในพรีเมียร์ลีก โดยอีกทีมที่ฟอเรสต์ถูกโฉลกด้วยแบบนั้นก็คือลีดยูไนเต็ด เกมลีก สิบสาม นัดหลังสุดที่ฟอเรสต์เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าแปดถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้า ฟอเรสต์ สอง ลิเวอร์พูล สอง หนึ่งเก้าเก้าหกถึงหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าห้าถึงหนึ่งเก้าเก้าหก ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงหนึ่งเก้าเก้าห้า ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสองถึงหนึ่งเก้าเก้าสาม ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าเก้าสอง ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ฟอเรสต์ สอง ลิเวอร์พูล หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ฟอเรสต์ สอง ลิเวอร์พูล สอง หนึ่งเก้าแปดแปดถึงหนึ่งเก้าแปดเก้า ฟอเรสต์ สอง ลิเวอร์พูล หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าแปดแปด ฟอเรสต์ สอง ลิเวอร์พูล หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหกถึงหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดห้าถึงหนึ่งเก้าแปดหก ฟอเรสต์ หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง ฝันร้ายของนูโน่นับตั้งแต่ที่นูโน่ เอสปริโต ซานโตเข้ามากุมบังเหียนฟอเรสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีก่อน ทีมก็มีเกมรุกที่ดีขึ้น เพราะพวกเขายิงในลีกได้ครบทั้ง เก้า นัด คิดเป็นจำนวน สิบเจ็ด ประตู แต่กุนซือชาวโปรตุเกสเองมีประวัติที่เลวร้ายยามเจอกับลิเวอร์พูล เพราะเขาแพ้ทั้ง หก ครั้งเวลาที่ต้องดวลกับทีมดังของย่านเมอร์ซี่ไซด์ในเกมพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกมีกุนซือหลายคนที่แพ้ทีมใดทีมหนึ่งในทุกนัดที่เผชิญหน้ากัน แต่สำหรับกรณีของซานโตกับลิเวอร์พูลถือว่าเลวร้ายเป็นลำดับต้นๆ โดยมีเพียง สี่ รายที่มีสถิติการแพ้ทีมใดทีมหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยจำนวนนัดที่มากกว่านั่นก็คือแกรี่ มิกสันที่แพ้ลิเวอร์พูลทั้ง เก้า หน มาโกซินวาซึ่งแพ้แมนซิตี้ครบ เก้า นัด พอล จีเวลที่ไม่เคยเก็บแต้มได้เลยจาก แปด เกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และคริสฮิลตันที่มือเปล่าตลอดทั้ง เจ็ด หนที่ดวลกับลิเวอร์พูล ผลงานของนูโน่ เอสปิโต ซานโตเวลาเจอกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีก ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบแปด วูฟศูนย์ ลิเวอร์พูลสอง สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลสอง วูฟศูนย์ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลหนึ่ง วูฟศูนย์ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบ วูฟหนึ่ง ลิเวอร์พูลสอง หก ธันวาคม สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลสี่ วูฟศูนย์ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด วูฟศูนย์ ลิเวอร์พูลหนึ่ง รู้หรือไม่เจอร์เก้น คล็อปป์ไม่เคยคว้าแชมป์ลีกเลยในอาชีพของเขา โดยไม่มีนักเตะชาวญี่ปุ่นอยู่ในทีม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ชินจิ คากาวะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ชินจิ คากาวะ ลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ทาคุมิ มินามิโนะ และลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่คล็อปป์มีวาตารุเอนโดนักเตะชาวญี่ปุ่นที่เป็นถึงกัปตันทีมชาตินั้นอีกด้วย ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ได้เพิ่มโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังจากเพิ่งฟาดแชมป์คาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์คว้าแชมป์แรกในฤดูกาลนี้ด้วยการเอาชนะเชลซีในคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ หงส์แดงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกจะเดินทางไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ก่อนจะไปเยือนสปาร์ตาปรากในยูโรปาลีก ปัจจุบันลิเวอร์พูลรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกโดยมี หกสิบ แต้มหลังผ่านไป ยี่สิบหก นัด โดยมีคะแนนเหนือแมนซิตี้ หนึ่ง แต้ม เนื่องจากเหลือเกมลีกอีก สิบสอง นัดให้เล่นในฤดูกาลสุดท้ายของคล็อปป์หงส์แดงจึงอยู่ในตำแหน่งที่ดี อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และตารางการแข่งขันที่ชุกมากทั้งในประเทศและฟุตบอลยุโรปทำให้เป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับลิเวอร์พูล การวิเคราะห์ข้อมูลจากออปต้าวิเคราะห์ตัวเลขหลังจากผ่านไป ยี่สิบหก สัปดาห์ คำนวณว่าทีมของคล็อปป์มีโอกาส สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะคว้าแชมป์ในเดือนพฤษภาคม ตามรายงานจากเว็บไซต์วันฟุตบอล มันเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการคาดการณ์เดิม ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากแพ้อาร์เซนอลเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ออปต้ายังคงทำนายว่าอันดับสุดท้ายที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของหงส์แดงในฤดูกาลนี้ คืออันดับ สอง ด้วยค่าเฉลี่ย สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พวกเขามีโอกาส ยี่สิบห้าจุด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะจบอันดับสาม และความน่าจะเป็นเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ กับอันดับสี่ แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมเต็งโดยมีโอกาส ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะคว้าแชมป์ลีกสมัยที่หกจากเจ็ดปีหลังสุด ขณะที่โอกาสที่ทีมของเป๊ปจะจบอันดับสองอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์เซนอลมีโอกาสจบอันดับสามมากที่สุดที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเพียง สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสี่ เอฟ เอส จี ปรับโครงสร้างดันโฮแกนขึ้นครองบัลลังก์ เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ เอฟ เอส จี ปรับโครงสร้างการบริหารภายในครั้งใหญ่เพื่อหวังกระจายการลงทุนเพิ่มในชนิดกีฬาต่างๆ ล่าสุดแต่งตั้งให้บิลลี่โฮแกนประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ สโมสรลิเวอร์พูลนั่งเก้าอี้ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอฟ เอส จี International บริษัทที่คอยกำกับดูแลธุรกิจนอกสหรัฐอเมริกาให้กับ เอฟ เอส จี อีกหนึ่งตำแหน่ง โดยมีวิสัยทัศน์ที่จะเพิ่มการลงทุนในกิจการ Sport and Entertainment ให้มากขึ้นในอนาคต เมื่อรูปการออกมาแบบนี้ก็น่าจะทำให้ข่าวที่ เอฟ เอส จี ต้องการได้ตัวไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของทีมกลับมาร่วมงานด้วยอีกครั้งมีน้ำหนักมากขึ้น เพราะโฮแกนที่แม้จะยังคงนั่งเป็น ซี อี โอ ให้กับลิเวอร์พูลอยู่ แต่ภาระหน้าที่จะต้องหนักขึ้นแน่นอน การที่จะหาคนมาช่วยแบ่งเบาใน part ที่โฮแกนไม่ถนัดอย่างเรื่องฟุตบอลแล้ว ให้โฮแกนดูแลเฉพาะด้านการค้าและการตลาด แล้วเอาเวลาที่เหลือไปโฟกัสกับงานของ เอฟ เอส จี International น่าจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมกว่า การที่ เอฟ เอส จี เลือกที่คุยกับเอ็ดเวิร์ดเป็นครั้งที่สองหลังจากถูกปฏิเสธกลับมาในครั้งแรก แน่นอนว่าต้องมีความมั่นใจพอสมควรว่าข้อเสนอที่ยื่นเข้าไปใหม่จะเป็นอะไรที่น่าสนใจ จนเอ็ดเวิร์ดไม่สามารถปฏิเสธได้ ซึ่งอาจจะเป็นตำแหน่ง ซี อี โอ ฟุตบอล ตามรายงานข่าวแจ้งว่าตอนนี้ทั้งเอ็ดเวิร์ดและเอียนเกรแฮมน่าจะอยู่ที่งานประชุมสัมมนาวิชาการที่บอสตัน ดังนั้นถ้าจะพูดคุยกันตามประสาคนคุ้นเคย ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่จะตกลงไหมรอดูครับ กาโปให้สัมภาษณ์ มันเป็นสัปดาห์ที่มหัศจรรย์แต่ตอนนี้เราโฟกัสไปที่ฟอเรสต์อย่างเต็มที่ ลิเวอร์พูลอาจสนุกสนานกับสัปดาห์ที่มหัศจรรย์ แต่การโฟกัสไปที่ความท้าทายต่อไปที่จะต้องเอาชนะในเกมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์นี้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจากการยืนยันของโคดี้กาโป มันเป็นสัปดาห์ที่มหัศจรรย์และผมจะพูดว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่แสดงว่าเราอยากจะจบช่วงที่เหลือของฤดูกาลอย่างไร นักเตะทีมชาติฮอลแลนด์กล่าวกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม แน่นอนว่าเมื่อคุณเล่นในระดับนี้คุณต้องการเล่นเกมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และใช่เรามีอุปสรรคบางอย่างในทีมกับอาการบาดเจ็บ แต่ผมคิดว่าเราจัดการผ่านมันมาได้ดีมากในเวลานี้ และเราไม่สามารถคิดถึงความเหนื่อยล้าหรือเรื่องใดๆได้ในตอนนี้ เราก็แค่ต้องทุ่มเทและทำงานหนัก รักษาสมาธิ รักษาความฟิตให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเก็บแต้ม เรารู้ว่ามันคือเกมที่ยากในการเยือนฟอเรสต์แต่แม้ว่าเราจะอยู่ในที่ที่มีความสุขในตอนนี้ เราก็โฟกัสจริงๆ เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ในฐานะทีม และสิ่งที่เราสามารถทำออกมาได้ ซึ่งเราต้องโฟกัสจริงๆ ในเกมถัดไป นั่นคือนอตติงแฮมในเวลานี้และเราจะทุ่มเทเต็มที่ในการเล่นที่นั่นเช่นกัน กัคโปกล่าวต่อไปว่าความอิ่มเอมใจในช่วง สิบ วันที่ผ่านมาไม่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกโดยรวมภายในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูล ไม่ผมคิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆ เจ้าของเสื้อเบอร์ สิบแปด กล่าว ชัดเจนว่าเราทุกคนที่นี่มีความสุขที่คว้าถ้วยรางวัล ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราในฐานะผู้เล่นและสำหรับสโมสร และสำหรับแฟนๆ ผมคิดว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิม เพราะจริงๆแล้วตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเริ่มต้นฤดูกาล เรามีสมาธิและเรารู้สึกว่ามันอาจมีสิ่งที่พิเศษ ชัดเจนว่าเมื่อผู้จัดการทีมบอกเราว่าเขาจะอำลาในช่วงซัมเมอร์ ความรู้สึกนั้นก็เพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย และตอนนี้เราได้ถ้วยรางวัลใบแรกแล้ว เรากำลังมาถูกทางแล้ว และมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ลุ้น และผมคิดว่าทุกคนยังคงกระหาย และมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด ผมคิดว่าเราต้องไม่มองไกลเกินไป เราแค่โฟกัสไปทีละเกม เพราะเป็นเกมที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่านั่นคือวิธีการที่ผู้จัดการทีมวางไว้ตลอดทั้งฤดูกาล และนั่นคือความตั้งใจของเราเช่นกัน ซึ่งผมคิดว่าเราต้องคงสภาพจิตใจในแบบเดิม สปิริตที่เหมือนเดิมในฐานะกลุ่ม และพยายามทำสิ่งที่เรากำลังทำต่อไป กัคโปพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกของการคว้าถ้วยรางวัลแรกในฐานะนักเตะหงส์แดงในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ใช่แน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งที่ชนะเกมนี้ และคว้าถ้วยรางวัลนี้ อย่างที่ผมบอกมันสำคัญสำหรับเราในฐานะผู้เล่นที่จะคว้าถ้วยรางวัล และเมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรแบบนี้ใหญ่ขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่คุณอยากประสบความสำเร็จตลอดเวลา และผมมีความสุขจริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน หลังจากก้าวผ่านระดับเยาวชนและฉายแววในทีมชุดใหญ่ของ พี เอส วี ไฮโอเฟน กัคโปผู้ทำประตูชัยให้สโมสรในวัยเด็กของเขาในนัดชิงชนะเลิศดัชคัพปี สองพันยี่สิบสอง สามารถเชื่อมโยงกับความสำเร็จที่พลิกชีวิตดาวรุ่งอย่างเจเดนแดนส์และลูอิสคูมาส เขาเน้นว่าผมไม่รู้แน่ชัดว่าพวกเขาเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ที่ลิเวอร์พูล แต่พวกเขายังอายุน้อย ซึ่งตั้งแต่อายุยังน้อยพวกเขาก็เริ่มต้นที่นี่ และต่อมากลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพ มันไม่ใช่วันที่ดีเสมอไป มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอะคาเดมี่ช่วงขึ้นขึ้นลงลง และสุดท้ายคุณจะประเดิมนาทีแรก คุณได้รับถ้วยรางวัลแรกในหนึ่งสัปดาห์ และจากนั้นก็ทำประตูได้ด้วย ใช่ผมจินตนาการได้ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไร มันเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ